เสร็จแล้วค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ ขอให้ผ่านเนาะ ทำเต็มที่แล้วค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกกับ กับเรื่องกู้บ้านนี่ ตั้งแต่ธันวา มกรากุมภามีนา สามสี่เดือน ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะตอนนี้รู้เลยว่า เรา เราเดินหน้าแบบ เฮือกแล้วเฮือกอีกอะ เดี๋ยววันนี้จะแวะไปทำบุญสักหน่อยนะคะ อยากทำบุญ อยาก ที่จริงอยากตื่นเช้ามาใส่บาตร แต่ทีนี้ช่วงนี้นอนดึกมาก นอนดึกนี่ไม่ได้สาระอะไรนะคะ ตัดคลิปหนึ่งละ ตัดคลิปต้องใช้เวลาเนาะ โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบเรา บางครั้งจนตาล้าค่ะ แต่ก็อยากจะทำนะคะ ยังอยากจะทำ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็ แล้วก็เผื่อจะเป็นกำลังใจให้กับ ใครที่กำลังเผชิญปัญหาอย่างเราอยู่ อาจจะพอเป็นแรง ช่วยแรงกระตุ้น ให้กับ เพื่อนในวัยเดียวกันได้บ้าง หรือกับคนที่มีแนวทางเดียวกันได้บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ ซ้ายมือเป็นวัดตะเคียนนะคะ แต่วันนี้เราจะไปวัดโบสถ์บก สถานที่ชุบชูใจของเราชาวพุทธเนาะ เดี๋ยวไปหาที่ร่มๆจอดรถนะคะ เดี๋ยวต้องลงไปถามสักหน่อยว่าอุโบสถท่านเปิดหรือเปล่า อยากเข้าไปกราบพระเนาะ พอดีเลย พระท่านกำลังกวาดพื้นลานวิหารอยู่ เดี๋ยวเข้าไปถามท่านก่อนแล้วกันนะคะ ว่าโบสถ์เปิดหรือเปล่า ตรงนี้หลวงพ่อท่านบอกไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอุโบสถหลังนู้นนะคะ เป็นหลวงพ่อทองคำเนาะ ค่ะ ด้านนี้ก็มีป้ายแผนที่บริเวณวัดนะคะ แล้วก็ป้ายประวัติวัดด้วยค่ะ ซ้ายมือเป็นรูปปั้นของพระอรหันตสาวกนะคะ พระศิวลีค่ะ สาธุ ส่วนขวามือมองเข้าไปก็จะเป็นเนี่ยนะคะ หลังคาสีเขียวเนี่ยค่ะ
โรงเรียนวัดบางปลาย
เป็นโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนประถมเนาะ
เทศบาล บางปลายวัดโบสถ์ค่ะ อืม
วัดน่าจะเป็นผู้มีส่วนอุปถัมภ์ด้วย ไปค่ะ ถอดรองเท้าเราเข้าไปในโบสถ์ดีกว่า
ข้อควรปฏิบัติภายในวิหารนะคะ โบสถ์บรรลุธรรม
ขวามือมีบริการแมสนะคะ แล้วก็จุดวางดอกไม้ธูปเทียนเนาะ
ขออนุญาตใส่
ซ้ายมือก็มีร่มค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำบุญก่อน ช่อดอกไม้ธูปเทียนจัด
อืม ชอบสีอะไร
สวยงามเป็นระเบียบดีมากเลยนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ หนึ่งชุด ทางวัดมี
มีจุด
ให้ด้วยนะคะแล้วก็
บริการแอลกอฮอล์ค่ะ
ชุดนุ่งขาวผ้าฆ่าเชื้อแล้วก็มี
ส่วนซ้ายมือก็จะเป็น ผ้านุ่งที่ฆ่าเชื้อแล้วนะคะแล้วก็ยา
อันนั้นน่าจะเป็นอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็มีแมสแจกให้ด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่มา ปฏิบัติธรรมหรือจำศีล
หน้ากากอนามัยแจกฟรีหนึ่งท่านต่อหนึ่งชิ้นค่ะ
ให้กับชาวบ้านศรัทธาญาติโยม มารักษาศีลปฏิบัติธรรม
ไปค่ะ แวะก่อนได้ไหม อันนี้เป็น หน้าโบสถ์นะคะ แล้วก็เป็นด้านข้างทั้งสองข้าง พอเข้ามาปุ๊บ เจออย่างนี้ค่ะ ขออนุญาตกราบพระก่อนนะคะ พอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวออกมาดูฟ้าฝนก่อนเนาะว่าเราจะพอเดินได้อีกสักแป๊บหนึ่งไหม ตอนนี้ฟ้าร้องแล้วนะคะ แล้วก็ครึ้มแล้วค่ะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ฟ้าครึ้มนะคะ คล้ายฝนจะตกเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่า เพราะครึ้มอย่างนี้มาสองสามวันแล้วนะคะ แต่ไม่ลง ไปลงที่อื่นค่ะ แต่ที่นี่ไม่ลงภายในโบสถ์มีวิหารสี่ทิศค่ะ เข้าใจว่าที่นี่ต้องมีปฏิบัติธรรมแน่เลย เดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่นะคะ หลังคานู้นเป็นโรงเรียน เป็นโบสถ์เล็กๆนะคะ แต่พอใช้กระเบื้องสีขาวแล้วดูสะอาดตาเนาะ อันนี้เป็นฝั่งทางออกค่ะ แต่เราจะเดินกลับไปที่รถนะคะ เหมือนฝนจะลงแล้ว ไปค่ะ
มีมุมหนังสือให้อ่านด้วยจ้า
อืม
ชอบเลยนะคะสำหรับคนเป็นหนอนหนังสืออย่างเรา
สี่แผ่นดิน อืม นี่ของท่านวอ ภาษาอังกฤษก็มีนะคะ นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สติปัฏฐานสี่ วิธีทำวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้ก็ดีสำหรับ ยุคสมัยนี้ อืม ด้านนู้นเป็นคลองนะคะ
เมื่อก่อนเป็นตลาดน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวนี้พอมีโควิดแล้วเราไม่รู้ว่าตลาดน้ำยังมีอยู่หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ จะมีแพเล็กๆ ซุ้มเล็กๆ ที่ให้เราได้ไปถวายสังฆทานด้วย
ฝนจะลงแล้วค่ะ กลับบ้านกัน วัดสงบนะคะ เงียบค่ะ อืม เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะมานั่ง สวดมนต์หรือว่าทำสมาธิ สักครู่สักยามอย่างเงี้ย เหมาะเลย นะคะ ทางเข้ามาก็ร่มรื่นค่ะ ทางเข้ามาถึงวัดนะคะ อ๋อ มีต้นไผ่ด้วยคิดถึงบ้านเราเนาะ ฝนลงจริงๆค่ะ ไม่เยอะมากนะคะ มอเตอร์ไซค์วิ่งได้อยู่
ลาไปพร้อมกับสายฝนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเย็นชุ่มฉ่ำ เหมือนสายฝนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ดีที่ไม่แวะนะคะเมื่อกี้ ร้านขายดิน ถ้าแวะก็เปียกจ้ะ